สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยนะคะ พี่ๆจ๋าฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ งวดประจำวันที่ 24 มีนาคม 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูผลกันก่อนเนาะของเมื่อวาน ซึ่งแอดให้ วิ่งรูดที่ 4 3 1 เน้นไปที่ 4 นะคะ ในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจออก 196 ล่าง 48 นะคะ96 นี้ไปเข้าแนวทางเลขธูปในกลุ่มเนาะส่วน 48 นะคะ ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางก็จะได้ใน4นะคะ วิ่งรูดที่ 4 เนาะเน้นไปที่ 4 6 มา 48 พี่น้องจ๋า ในรอบพิเศษนะคะ 520 นะคะ 62 นะคะ อันนี้แอดหลุดไปเลยนะคะ ในรอบปกตินะคะ 882 ล่าง 61 82 แอดหลุดไปวิ่งรูดที่ 1 มาในล่างปกตินะคะ ให้ 12 18 มา 1661 นะคะ ในรอบ VIP 765 นะคะ ล่าง 01 วิ่งรูดที่ 1 มานะคะ ตัวที่แอดจับคู่หลุดไปนะคะ พี่ๆจ๋ารอบนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ FC ด้วยนะคะ มาเฉพาะวิ่งรูด 4 กับ 1 นะคะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อของวันที่ 24 นะคะ แอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่ๆจ๋าสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหน ไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ สำหรับท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ เวลาหาแอดไม่เจอหน้าช่องแต่เป็นกลุ่มของช่องใหญ่นะคะ พี่ๆจ๋า ID Line ตามนี้นะคะ เพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็ส่งสติกเกอร์มาเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับ กลุ่มนะคะ มีหลากหลายแนวทางไม่ว่าจะเป็นหุ้นแนวทางเลขธูปนะคะ ทันเนาะไปกันต่อนะคะ ไปกันต่อของวันที่ 24 นะคะ ตัวเด่นที่แอดให้ไปนะคะแอดให้เด่นที่ 7 เด้อพี่ๆจ๋าให้เด่นที่ 7 2 9 นะคะหรือชุดวินในนี้นะคะจับวินได้เลยนะคะแอดเน้นไปที่ 7 นะเน้นไปที่ 7 มาดูกันว่า 7 มีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับของงวดวันนี้นะคะรุ้นได้4นอยเหมือนเดิมนะ7ที่แอดให้ไปนะคะแอดให้ไปที่ 72 78 นะคะ 2 ให้ไปที่ 20 25นะคะ แล้วก็9เนาะ ให้ไปที่ 91แล้วก็ 97นะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบก็เตรียมจดนะคะตัวที่แอดเน้นในดินที่7แอดเน้นไปที่78นะคะ25 97สำหรับท่านที่ไม่ชอบ97ก็กลับหัวเป็น67นะคะ ตัวเด่นที่แอดให้ไปอย่าลืมสายเบิ้ลด้วยเนาะจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ